นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio novel ตอนที่ 112 อีกวิธีหนึ่งคือต้องถอนอักขระนี้ให้ได้เท่านั้น ไปหูบอกเจินจูได้ฟังก็หน้าซีดเผือด เจอต้นตอของอักขระสายมืดแล้วทว่าเป็นพลังอักขระที่รุนแรงอย่างยิ่ง วิธีที่จะทำให้พลังอักขระสายมืดหายไปคือ ต้องทำลายมันเท่านั้น อาจูว่าอย่างไรเล่า วนหลางถามย้ำ เมื่อเห็นว่าเด็กสาวหน้าซีดเผือดกระทันหัน แม้จะนำหินก้อนนี้ขึ้นจากน้ำก็ไม่สามารถแก้ไขได้เจ้าค่ะ ทางเดียวคือต้องถอนอักขระให้ได้เท่านั้น พลังอักขระจึงจะหายไป ยามนี้หยงชวยเฮาเวินลางและบรรดาแม่ทัพนายกองต่างมีสีหน้ากังวลใจ อย่างจังขอรับ เรียกประชุมด่วน แม่ทัพนายกองคนครัวคนซักล้างและแรงงานในค่ายทั้งหมด ครึ่งชั่วยามทุกคน พร้อมกันที่ลานฝึก ขอรับ ครึ่งชั่วยามให้หลัง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้น้ำในกองทัพทั้งหมด ถูกเรียกประชุมอย่างเร่งด่วน ไม่เว้นแม้กระทั่งคนทิ้งของเสีย ส่วนแม่ทัพรองแม่ทัพและนายกองทั้งหลาย รับหน้าที่เป็นผู้กระจายข่าวให้แก่พลทหารใต้บังคับบัญชาของตนเอง แม่ทัพน้อยแก้ปัญหาในสถานการณ์เร่งด่วนก่อน โดยการใช้ม้าเร็วไปขนน้ำจากแม่น้ำสายอื่นมาใช้ในกองทัพ ซึ่งต้องใช้วิธีการขนถังน้ำลงไปในแหวนมิติ เพื่อนำเข้ามาใช้ในกองทัพ เพราะกองทัพแคว้นเยียนที่อยู่ในค่ายยามนี้ หากไม่นับทหารจากค่ายหัวเมืองอื่นๆ ก็มีจำนวนหลายร้อยหมื่น ดังนั้นแล้วจึงต้องใช้น้ำจำนวนมากเช่นเดียวกัน เจินจูเห็นว่าครานี้เป็นวิกฤตของแว่นแคว้นอย่างแท้จริง นางจึงให้พี่ชายเฮายืมแหวนมิติอีก5 วง ที่นางมีอยู่อย่างไม่ตระหนี่พี่ชายเฮานี่แหวนมิติของข้าเหลืออยู่5 วงไม่ได้ใช้ พี่ชายเฮานำไปใช้ก่อนเถิด ข้าให้ยืม คิดเงินหรือไม่ ไม่คิดเงินหรอกน่าเอาไปใช้เถิด เจินจูทำเสียงจี๊จ้าในลำคอ เห็นนางเป็นคนเห็นแก่เงินปานนั้นเชียว หากอยากเสียเงินเอาไว้แก้ปัญหานี้เสร็จ ท่านเคยซื้อของบ้านข้าทีหลังก็ได้ ขอบใจเจ้า ข่าวเรื่องวัตถุสลักอักขระสายมืดที่อยู่ใต้ลำธารแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เหล่าทหารไม่กล้าแม้แต่จะเดินเฉียดกายเข้าไปใกล้แม่น้ำ พวกเขาต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมช่วยประหยัดน้ำมากขึ้น ตอนนี้ทางกองเสบียงจัดสรรน้ำดื่มมาให้กองทัพของพวกเรา500 ถังเท่านั้น ช่วยกันประหยัดหน่อยเล่านายกองผู้หนึ่งกำลังเรียกทหารใต้บังคับบัญชาของเขามาประชุมเพื่อจัดสรรน้ำดื่มที่ถูกส่งมาให้ ขอรับท่านนายกอง ช่วงนี้ก็ให้ประหยัดกันไปก่อน รอให้นักวาดอักขระถอนอักขระได้เมื่อใด ก็คงจะไม่ลำบากกันแล้ว รับทราบขอรับท่านนายกอง ยามนี้ความหวังของพวกเขาคงจะต้องฝากเอาไว้ที่นักวาดอักขระของราชสำนักและคุณหนูเหอเจินจูผู้นั้นขอให้พวกเขาสามารถถอนอักขระสายมืดได้โดยไวเถิดขณะเดียวกันเจินจูและนักวาดอักขระจากราชสำนักอีกหลายคนที่ถูกส่งมาก็กำลังเคร่งเครียดกับการถอนอักขระยามนี้พวกเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เป็นเพราะพวกเขาไม่มีลวดลายอักขระให้ศึกษาอาศัยเพียงศึกษาพลังอักขระที่แผ่ออกมาเท่านั้นบริเวณรอบๆลำธารถูกกันเอาไว้เป็นพื้นที่อันตรายหยงฉวยเฮาให้ทหารมาสร้างกระโจมเอาไว้เพื่อเป็นที่ที่นักวาดอักขระปรึกษาหารือกันภายในกระโจมยามนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความตึงเครียดเจินจูและนักวาดอักขระหลายคนพยายามอย่างเต็มความสามารถเพื่อจะถอนอักขระสายมืดออกไปให้ได้ทว่าแม้ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างไรก็ไม่เป็นผลนั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถแกะลวดลายอักขระออกมาจากพลังอักขระได้โดยทั่วไปแล้วการถอนอักขระที่ไม่รู้จักนั้นนักวาดอักขระจะใช้วิธีสัมผัสพลังอักขระที่แผ่ออกมาจากวัตถุนั้นๆเนื่องจากพลังอักขระแต่ละชนิดมีกลิ่นอายและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันพวกเขาจึงใช้วิธีคลำจากหางเพื่อให้เจอหัวเมื่อเจอลวดลายอักขระก็เหมือนกับเจอหัวจึงจะรู้ว่าเป็นอักขระชนิดใดฉะนั้นแล้วจึงจะถอนอักขระออกไปได้ทว่าครานี้เป็นงานที่ยากที่สุดในชีวิตของพวกเขานั่นเป็นเพราะพลังอักขระนี้เป็นพลังอักขระสายมืดไม่มีใครที่รู้จักหรือชำนาญการใช้อักขระสายมืดเลยแม้แต่คนเดียว คุณหนูเหอขอรับมีเพียงพลังอักขระเช่นนี้ข้าก็จนปัญญาเช่นกันขอรับ ฉิงซินกล่าวขึ้นอย่างนอบน้อมแม้ว่าเขาจะเป็นนักวาดอักขระที่รับตำแหน่งขุนนางในราชสำนักแต่ความสามารถของคุณหนูเหอผู้นี้ก็มิอาจดูแคลนได้นางสามารถตามหาวัตถุอักขระสายมืดจนเจอทั้งยังเป็นนักวาดอักขระระดับสีเงินดังนั้นเขาจึงต้องเกรงใจนางอยู่หลายส่วนในกลุ่มของพวกเขานี้นอกจากคุณหนูเหอแล้วคนที่พอจะฝากความหวังเอาไว้ได้เห็นจะมีเพียงใต้เท้าเหยี่ยเขาคือนักวาดอักขระระดับสีทองใต้เท้าเหยี่ยเจ้าคะพอจะมีหนทางบ้างหรือไม่แม้แต่นักวาดอักขระในราชสำนักยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วนางจะทำได้หรือ นางก็เป็นเพียงนักวาดอักขระอ่อนด้อยผู้หนึ่งที่อาศัยการฝึกฝนด้วยตนเองจากตำราเท่านั้นไฉนจะสู้นักวาดอักขระที่ผ่านการฝึกฝนและชี้แนะจากอาจารย์อักขระที่ถูกต้องได้เล่าใต้เท้าเหยื่อยามนี้หลับตาลงเพื่อครุ่นคิดหาทางออกเคราสีเงินยวงของเขาพริ้วไหวตามแรงลมที่พัดเอื่อยเฉื่อย ทางเดียวที่จะหาลวดลายอักขระพบทำได้เพียงแกะรอยจากพลังอักขระที่แผ่ออกมาเท่านั้นไม่มีทางอื่นชายชรากล่าวอย่างอับจนหนทางเช่นเดียวกันหากเป็นพลังอักขระปกติพวกเขายังสามารถคาดเดาได้จากกลิ่นอายอักขระที่แผ่ออกมาและนำไปเปรียบเทียบกับตำราอักขระได้แต่นี่คืออักขระสายมืดที่พวกเขาไม่คุ้นเคยไหนเลยจะสามารถแกะรอยได้อย่างง่ายดายป่านนั้นหินสีดำทมิฬก้อนเล็กที่ถูกวางเอาไว้ริมธารมีนักวาดอักขระแวะเวียนกันไปสัมผัสไม่เว้นว่างทว่าพวกเขาสามารถสัมผัสได้เพียงครู่เดียวเท่านั้นเป็นเพราะพลังอักขระที่รุนแรงและกดทับจนพวกเขาแทบจะหายใจไม่ออกกระนั้นก็ไม่มีใครสามารถถอดลวดลายอักขระออกมาได้แม้แต่คนเดียว กระทั่งเวลาผ่านไปอีกหลายวันงานของพวกเขาก็ไม่มีความก้าวหน้าเลยแม้แต่น้อยพวกเขาไม่สามารถศึกษาพลังนี้ได้นานนักเนื่องจากร่างกายยังคงรับพลังอักขระที่เข้มข้นรุนแรงนี้ไม่ไหวมีเพียงเจินจูที่ถูกปกป้องด้วยอำพันเลือดมังกรเท่านั้นที่เข้าไปสัมผัสหินก้อนนั้นได้นานกว่าคนอื่นๆกระนั้นนางก็ยังไม่สามารถแกะลวดลายอักขระออกมาได้วันนี้ก็เป็นเช่นทุกวันนางตื่นแต่เช้าตรู่เมื่อคืนนี้กว่านางจะข่มตานอนได้ก็เป็นยามอิ่นแล้วนอนได้เพียงครู่ก็รีบตื่นขึ้นมาที่นี่เพื่อเข้าไปสัมผัสพลังอักขระสายมืดนั้นนางจะต้องดึงหางและสาวไส้มันออกมาให้ได้ เด็กสาวดวงตาแดงก่ำเส้นเลือดในดวงตาผุดขึ้นมาเต็มหน่วยตาบ่งบอกว่านางพักผ่อนน้อยและทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำภารกิจนี้อย่างยิ่งมันแก้ยากมากเท่าใดความอยากจะเอาชนะในใจก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นนางจะเอาชนะมันไม่ได้เชียวหรือเจินจูเดินมานั่งตรงหน้าหินสีดำก้อนนั้นแม้ว่าอำพันเลือดมังกรจะสามารถป้องกันนางได้ทว่าความรู้สึกอึดอัดและถูกกดดันจากพลังนั้นก็ยังคงอยู่นางอยากจะรู้นักว่าผู้ที่สลักอักขรานี้มีระดับสูงเพียงใด ระดับสีขาวเสียงของไปหู่เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเกลียดคร้านมันนอนหมอบอยู่ข้างลำธารราวกับไม่ได้รับความกดดันจากพลังอักขระสายมืดเลยแม้แต่น้อยระดับสีขาวเชียวหรือเจินจูเบิกตากว้างอย่างตื่นตระหนกดวงตาของนางยิ่งมีเส้นเลือดฝอยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆใช่แล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรดีไปหูเจินจูว่าอย่างทดท้อมีวิธีใดบ้างหรือไม่ที่นางจะตามหาลวดลายอักขระได้นอกจากอาศัยเพียงการสัมผัสจากพลังเท่านั้นมีวิธีนี้วิธีเดียวทว่าระดับพลังของเจ้าและผู้สลักอักขระผู้นั้นห่างกันถึง2ขั้นความเป็นไปได้น้อยมากที่เจ้าจะสาวไส้ผู้อื่นออกมาได้ไปหูตอกย้ำความต้อยต่ำของเจินจูให้นางฟังอีกครั้งเด็กสาวได้ฟังก็น่าเหี่ยวลงหลายส่วนระดับสีเงินและระดับสีขาวห่างกันมากจริงๆหรือนางควรจะกลับไปฝึกปราณวิญญาณเพื่อที่จะบรรลุระดับสีทองให้ได้โดยไว แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไรเล่าเพราะตอนนี้พลังวิญญาณของนางมีเพียง 458 เส้นเท่านั้นยังอีกยาวไกลกว่านางจะขึ้นสู่ระดับสีทองอีกทั้งการฝึกปราณวิญญาณในระดับสูงความรวดเร็วในการฝึกปรือนั้นเชื่องช้าอย่างยิ่งกองทัพแคว้นเหยียนจะมีเวลามากเพียงนั้นได้อย่างไรเจินจูยกมือขึ้นถึงผมตนเองจนยุ่งเหยิงกลายเป็นรังนกขนาดใหญ่แล้ว ไปฮู้ไปฮู้เซียวเฉอเซียวเฉอจะทำอย่างไรดีจะทำอย่างไรดีนางกล่าวซ้ำไปซ้ำมาทว่าอย่างไรนางก็ยังไม่ยอมแพ้เจินจูหันกลับไปวางมือแตะไปบนก้อนหินก้อนนั้นอีกครั้งครานี้นางตั้งจิตมั่นจะไม่มีสักครั้งเลยหรือที่นางจับหางมันได้ชั่วขณะนั้นเองลายอักขระซับซ้อนก็สว่างวาบเข้ามาในหัวของนางทว่าเพียงเสี้ยวลมหายใจมันก็หายไปเจินจูเบิกตาอย่างตื่นเต้นเจอแล้วเมื่อครู่นางเห็นลวดลายอักขระแล้วแม้จะเห็นเพียงเสี้ยวลมหายใจแต่อย่างน้อยก็มาถูกทางแล้วนางกำหินสีดำนั้นแรงขึ้นแต่ครานี้นางกลับไม่เห็นลวดลายอักขระเสียแล้วความกดดันที่แผ่ออกมาทำให้คนในกายลุกเกลียวลมหายใจขาดห่วงกลิ่นอายสังหารรุนแรงกว่าครั้งใดๆกระนั้นเจินจูก็ยังไม่ยอมแพ้นางเพ่งจิตสัมผัสมันมากขึ้นพลังอักขระสายมืดนั้นราวกับรู้ตัวว่าถูกคุกคามมันแผ่พลังออกมาเข้มข้นและรุนแรงมากขึ้น2 เท่ากระทั่งนักวาดอักขระที่อยู่ในกระโจมก็สัมผัสได้พวกเขาวิ่งออกมาดูอย่างตื่นตระหนกเกิดอันใดขึ้นเมื่อมองไปริมธารรัศมีพลังอักขระสีดำห่อหุ้มตัวของเจินจูเอาไว้มันกำลังกดดันและโจมตีนางอย่างหนักกระนั้นเด็กสาวผู้นั้นก็ดื้อรั้นยิ่งนางไม่ยอมวางมือจากหินก้อนนั้นเลยแม้แต่น้อยคุณหนูเหอไปกระตุ้นอะไรมันหรือเหตุใดมันจึงมีพลังเข้มข้นเพียงนั้นกันนางจะไม่ไหวแล้วเข้าไปห้ามนางดีหรือไม่อย่าเข้าไปตอนนี้ประเดี๋ยวพลังตีกลับท่าแตกซ่านจะเป็นอันตรายยิ่งกว่าใต้เท้าเหวี่ยกล่าวเช่นนั้นจะทำอย่างไรดีขอรับใต้เท้าไปตามท่านแม่ทัพน้อยและไทจือมาก่อนขอรับ ในขณะเดียวกันยามนี้ภายในห้องพักแคบๆแห่งหนึ่งบุรุษวัยกลางคนรูปร่างใหญ่กำลังนั่งหลับตาอยู่ภายในตรงหน้าเขามีผ้าผืนเล็กคล้ายแผ่นยันหลายผืนมันถูกวางเรียงต่อกันเป็นวงกลมภายในวงนั้นยังมีกระดาษสีขาวที่เต็มไปด้วยลวดลายอักขระซับซ้อนทว่าลายเส้นกลับไม่ได้ถูกวาดด้วยหมึกแต่ถูกวาดด้วยโลหิตชั่วขณะหนึ่งราวกับมีพลังสายหนึ่งกวาดผ่านลวดลายอักขระนั้นอย่างรวดเร็ว ชายผู้นั้นลืมตาอันมืดมิดราวกับรัตติกาลของเขาขึ้นมาถึงกับมีคนอยากลองดีกับเขาแล้วหรือน่าสนใจนักไม่มีนักวาดอักขระคนใดสามารถตรวจสอบอักขระของเขาได้ทว่าเมื่อครู่กับมีผู้หนึ่งแม้พลังจะอ่อนแออยู่บ้างแต่ก็น่าสนใจไม่น้อย อยากเล่นกับข้าหรือเขาถลกแขนเสื้อขึ้นก่อนจะกรีดมือตนเองเพื่อใช้โลหิตต่างหมึก อักขระลึกลับถูกวาดซ้อนลงไปบนลวดลายเก่านั้นอย่างคล่องแคล่ว ตึก ทันทีที่ปลายนิ้วของชายผู้นั้นจิ้มสายเส้นสุดท้าย พลังอักขระรุนแรงขุมหนึ่งก็ตีขึ้นสู่จุดตันเถียนของเจินจู <coughs> โลหิตสีเข้มถูกพ่นออกมาจากปากซีดเซียวของเจินจู กลางอกแสบร้อน ดังถูกไฟเผา มือเล็กๆของนางจำเป็นต้องปล่อยจากหินก้อนนั้น คุณหนูเหอเป็นอะไรหรือไม่